สวัสดีครับ อันนี้เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ รวมแบบรวมหน้านะครับ เป็นเพื่อสุขภาพนะครับนี่ครับ อย่างชุดนี้สวยมากครับ ชุดนี้สวยมากครับ เป็นงานเกรด B มีตำหนินะครับ เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพดูครับ สวยๆถ่ายให้ดูสดๆ ลูกค้าชอบถามว่าตรงปกไหมอันนี้ถ่ายจากงานจริงนะครับ ตรงปก1,000,000%ล้านของล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าถ่ายจากงานจริง อันนี้เป็นรองเท้าจริงนะครับ ไม่ใช่ปลอมนะครับ ถ่ายจริงๆนะครับ บางคนชอบถามว่าตรงปกไหม ก็ถ่ายจากของที่ส่งให้ลูกค้าเลยแหละครับ ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่า ก็ถ่ายจาก ถ้าซื้อก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้าซื้อไปก็ได้แบบนี้ครับ นี่นะครับ เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ สวยชุดนี้สวยมากครับ ถ้าไม่ซื้อชุดนี้ก็ไม่รู้จะซื้อชุดไหนแล้ว นี่นะครับ ถ่ายให้ดูชัดๆ สดๆ ไม่มีบทครับ ถ่ายที่ สดๆ ไม่มีบทนะ นี่ครับ อย่างอันนี้สวยมากครับ